รถเกือบจม
ไปกินข้าวกัน
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน นะครับ ก็เอาสูงๆนะครับมันจะได้เพื่อนๆจะได้นั่งด้วย นะครับ
โอ้โหไม่ว่ะ
ลงทานข้าว
ตกใจว่า
นี่ครับทุกคนทานข้าวพร้อมกันร่วมกัน
คือเขาทั้งไหนกับมีตะกล้องนะ
ผู้ชายเข้าทางนี้
โอ้
เลย
โอ้เขาพานี่บ่ได้บ่
ค่ะ
ไอเดียไอเดียไปเอาถ้วยมาให้หน่อย
ข้างหน้า
ถ้ามีคนมาก็
เอามาพร้อมไหม
จำเป็นต้องถอยหลัง
จะมาติดต่อ
เดี๋ยวบอกไอเดียไปเอาถ้วยมา
ยื้อเอาเนื้อจุขาวมันมีหน่อยติ๊บไหม เอาเดี๋ยวลงจากรถบอก
ขอบคุณครับ
โอ้คนเดียวเดียว
ขนาดข้อหมอเลย
เบิ้ลอะไรมากไม่ได้ไหม
ป้าแตนเด้ลุง ให้เพื่อนนี่มันร้อนเร็วเนาะ ภาษาลูกสวน
ไม่ ได้ยินเสียงกองกองแกงนั่นร้านเปิดปาก
ขึ้นจะคุยกันนี่ยัง
มันไม่ได้โค้งคือมันทาง
มารับผมขึ้น
ลูกออกจากคุยเมื่อคืนเนี่ย พอคือได้กินข้าวคนเดียว
เด้
ก็นอนมารับ
มันจะหลอกมันนอกบ้านเนาะ
อืม
ไปคุยกัน
ไปหูว่าจะมาหอย
ชีวิตเราก็นอนที่นี่แม่ก็นอนในห้อง
ได้แล้วผู้ใดคุยกัน
ไม่เคยอยู่เลยข้างนอกนี่แต่ว่าคนกับพี่หัวตัวนอนในห้องคืน
คุยได้ไหม
ครับเลยลูก ไอเดือนกินลูกกิน
โง่นะเพราะเอาไปสู้มันม่วนกระปุกกินนะ
เปิดอาจารย์ยอดไว้มั้ง
ยังไงมากินมากิน
โอ้โหถึงอาจารย์ยอด
กินเลยลูก
ขอบคุณครับก่อนเด้อ
แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งกันกินลูก
เป็น6 โมงเช้าแล้วโมงเช้า
คุณแบ่งไอ้
นัมเบอร์วันอยู่เลยอาจารย์ยอด
เครื่องเม็ด
นักกำมัง
เอา
เราบ่มี
สมาพลัง
เอาอันน้อยแบ่งเขา
แรงดันในโลกเสมอด้วยแรงต่ำไม่มี
คนในป้า
คนเปิดบริฟัง คนฟังบริเปิด
ไหน
เอาแบบ
เอาหน่อยอยากขอหน่อยก่อน กินเบิ่งในเด้อออมอัน ปลาซ่อนนะเด้อ
ซ่อนลูกไปซ่อน
เอามาอย่าง
เอากินตัวมากินบอก
บอก
เอาขึ้นมาลูกไอ้หนูบอกกินเอาขึ้นมาจากสองอันเนี่ย เอาขึ้นมาไอ้หนูบอกกินเออ
ยังไงเด้อน่ะ
เอาขึ้นมาให้แม่นี่จากสองเม็ด
มาจากไหนลูก
ก็กินแล้ว
ไอ้เหรอ
ง่ายปากเบี้ยวได้พอเลย
เนี่ยพอกินพอกิน
จิกแบบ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 
มาหาแม่พี่ เนี่ยพอกิน
แบบ
พอกินนั่นน่ะตา
อ๋อ
เรื่องเขา
มันแก่
เรื่องเขา
ไปตรงแดงเลย
มันก็แปลกไปอีกแบบนึง
แล้วมันคือมูลหวาน
เขาเรียกข้าวเหนียวมูนเนี่ย แล้วเราเห็ดใส่กะทิ
บอก
ดีแล้วเห็ดไป
ปลา
ไม่ถูกบ่อย
เขาว่าตำกินได้ไม่มาคุ้งเลย
ปลายังคือปลาขาว ปลาย่อน
เป็นย้วนเป็นย้วน
ปลาย้อนปลาย้อน
ย้อน
ตำกินได้มาคุ้งเลยเมื่อดิบมัน
พอเราว่ามันปลาข้าวเลยพอแบบ ว่าซะดังเลยเด้ปลาข้าวน้อยว่า
กรอบนอกนุ่มในเหรอคะ
มันข้างๆมันสีดำเลย
แข็งโป๊กแข็งโป๊ก
มันแมนได้คนไหมครับ
แข็งเหรอ กรอบในนิ่ม
อย่าบายผู้อ่านเลยแม่ลูกเจ้าของหน่อย
กินหอยกินหอย
เป็นคอนหรือเปล่าจี
กินหอย
เป็นคอนหรือเปล่า
ครับผม
อะไร
กินหอยแรงดี
งอใช่แล้ว
เราไม่สดนะหวานนะ
แอซิดเพิ่นบ่อยากหลงหอยน่ะ
เอาแรง
เพิ่นอยากอันนั้น แรงหอยก็สร้างเพิ่นว่า
เลมอน
มันหอยคอนมาเจ้า วาสนาว่าเถอะ
แม่มื้อนั้นมันหมดเปิดเรียนบอก
แม่ยัง มึงอายเรียนกับเกิดมา
17
โอ้อีกนาน
แม่ก็ไม่เลยแหละ
หือ หือ
ที่ไทยกินมาเป็นมัน แซ่บนะ
ช้อนกินได้ลูก
น้องกินยัง
ช้อนกินหัว
แกงปลาคอน้อย
เราคิดว่ามันเป็นปลาคอหน่อย
ตัวน้อยเด้
ก็น้อย
ปลาลูกขวาแดงนะ
ลูกคอน้อยนะ
แต่เพิ่นบอกว่า
มันปลาลูกคอ
มันมาเป็นลูกโป๊กผมว่า
ถ้ามีแมงน้ำแมงเอียงใส่แซ่บ
ปลาข้อน้อยกินบ่
บัว มันบ่กิน
ปลาคอใหญ่
อันนี้เขาใส่ที่มาแล้วนะถึงกินได้นะ
เราเคยกินต่อแต่ก่อนเรากินอะไร
ไม่ไหน
ถ้าภาษาขี่ก็จะผมเหนื่อย
ถ้าไม่ใส่ขี้มันกินไม่ได้นะ
กินต้องย่างแบบแห้ง
เคยฟังบ่ในตลก พอเฒ่าได้ ลูกไผ่คนกลางเนาะ เราไทยก็บ่เป็นมา ลูกไผ่ซื้อห่วงจะได้มา ห่วงบอกเลยอีนางใส่ขี้ด้วยนะสั่น ขี้นั่นก็สินึกว่าขี้ใส่นะ เพราะเขาว่ามาแล้วบีบีไม่ออก
ไม่จะไทยเล่นบ่
ๆคือบ่เหลืองที่แท้มันหอยคนละอย่าง
คนละแบบ
ถ้าไม่ใส่ขี้มันกินไม่ได้นะ
ถ้าไปซื้อหอยเชอ
เหลืองกันระบาย
น้ำเปล่าอยู่ถังใหญ่ทีนี้
พ่อหัวขวดน้ำเปล่า
บอก
นึกว่าขวดน้ำเปล่ามันก็แมน
มันเป็นน้ำสไปซ์
เดี๋ยวออนรีเลยวันนี้
โอ้ยไอทิศเอาหัวไปแบ่งใส่ถั่วอีกเรากินผู้เดียวไหมถั่วไง
เดี๋ยวมาเขาเลยเนาะ มาเขาเปิดลูกค้ารถเลยเนาะ
เอาออกไว้ร้านโลดอยู่หมอก็มีเลยว่ะ
เจ้าเงินตกการยามใดที่พูด
แล้วเราก็เปลือกก็จนเปียกหมดแล้ว
เล่าหัวเราขึ้นมาบนบ่แล้วมาเลย เล่าเอาเปลือกขึ้นเลย
ว่ามันยกลงอยู่
เราเอาเราเปลือกขึ้น
ผู้ใด
แล้วไปแช่น้ำไปมัน
สุวิทย์บ่เอาขึ้นบ่
อืม
เอาขึ้นแล้วบ่นี่ก็ขึ้นมื้อนี้ก็มื้ออื่นมื้ออื่น
มือมันตะกร้า
เออเอาไปดูละ
เขาก็หยอดเองแล้ว วางเองแล้ว
คนเซียนหมอกา
ไม่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปแล้วบ่
เพราะว่าตรงนี้ขยะเยอะ
เดี๋ยวทีแล้ว
แม่น้ำข้าวก้อย
บ่ยากแล้ว
มาก้อยมันแซ่บแม่เนาะ
เขาก็หามาขายเลยแหละ ผู้บ่าวเขาเมดบ่
มืดแล้วครับ
จบแล้ว
ใช่ว่า
หัว
เข้าเขามากับไทยได้แค่เดียวนะบอก
โอ้ขอเราเรื่องสิห้องเรื่องสิให้หนาคอยออกเลย
ทุกไปครับ
เหนียว
ต้องตกมาอยู่
ใส่ไปนั่งเบิ่ง มันถือกหน้า
เอาไอ้ปอนเดี๋ยว
มาไหม
ไปเยอะ
เหนียวตุ้ยเลย
ฮะ
ลูกไปก็เรียนแล้ว
ใบนี่บ่อยากหมุนเลยไหม
พื้นโอมเขาเรียนแล้ว ไปส่งลูก
ใบพานนี่บ่อยากหมุนเลยแบบถือมันเหนียวโอ้ย
มันเปิด เปิดได้มื้อนี่
นี้สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอ้าว
โอ้ กินปีศาจ
เป้าอีกบ้างต่ำทั่ว
เอาอีบอสตำทั่ว
เอาบ้าง
บ่
ไป
เอาอยู่
เอาอยู่
เอาทุกวันจะไปเที่ยว
เอ้าเนาะรุดมือเนาะ
ว่าจะไปเที่ยวจะไปเลย
เอาไอทิศ
งานอะไรล่ะ
เขาสั่งเขาด้วย เป็นแกง
กินกับปุ่นกินกับลาบปลาดุกกับหวาน
เอาไข่อีกบ่พี่ชายให้เห็ดไข่อันเนี่ย
โอ้ยมีใครไหลอยู่
ไม่ไหล
บ่
ใคร
มีมีอยู่
ใช่
กวัก
คือมะม่วงเป่าแตกเอาไว้ใส่
อืมอันไหน
มะม่วงเอาไว้ใส่
นี่ถ่ายรถลุง
ซิดเดย์
นี่ถ่ายรถลุง
ม่วง
ม่วงเป่าแตก
หมื่นเลยกี่หมื่นได้ละ
เจ้ามือเดี๋ยวข่อยบ่หัดหมื่น3,000
เป็นจังได
มันสิเหยียบง่ายอีกงานหนึงแบบนี้มันลื่นมันลื่นแล้วเป็นลงงาลึกอย่างนั้นก็ขามันก็ไถเบ้าเลยแล้ว
ดังโอ้
ว้าเลยแล้วว่ะ
ดังยังคักบ่
ว้ายข้างหลังยังได้ยินคุณแล้ว
ไอ้ตัวบทาทรายมาแล้ว
เพิ่นในหำบอกเนาะ
ออกค่ะแล้วเป็นหน่วยอยู่
แอดมินเจ้าอ่ะอย่าซุ่มคักเลย
เอ็ดมินเคยซูมจนว่าแหม
ไปโพด
จากช่องอีแปรเพิ่นว่า
คอยบอกแล้วว่า ให้คอยลงบ่ให้คอยลงบ่ ลงเลิศเนี่ย
แต่ว่าไม่สิบ่ปานนั้นเนาะ
ตอนแรกคอยเซ็นเซอร์ให้เราเด้ผมมาตั้งมาสั่นนะ
แต่ว่ามันสิบ่เห็นปานนั้น อันนี้เราตั้งคำโคตรเนาะ เต็มๆเลย
ของเจ้ากับชาติที่กันนี่แหละ
ในสำคัญว่าใคร ในสำคัญว่าในข้างเดียว
ต้องการครับ
แซ่บ ต้องเกลือให้แซ่บด้วย
งามเลยเลย
น้ำแข็งเบิดน้ำหนาว
เอ้ยคนซื้อตัวน้ำแข็งเนาะ
คนชื่อแล้วมันแข็งเนาะ
น้ำบริสุทธิ์ใส่ได้ถ้วยยากใส่กะติ
พามาโรงเรียนแล้วค่อยไปนำเลย
เอ้าเพื่อเราไปโรงเรียนเนาะเขาได้เนี่ย
เอา
แม่
บอกเราจะไปที่น้ำมัน
เบิดมีแต่ตามยัง
อันละมันก็ไปเรียนบ่
อันนี้วะ
น้ำมันเป็น แซ่บไม่ปิ้งมดแดงกับ
มันเปิดโรงเรียนมาเลยลุงพล
ตำแตงเอ้ยตำทั่ว
ลุงพล
อืม ลงลง
หอยกินได้แล้วแบบ
เฮ้ยกินหอยยักอันอยู่
กินไปเด้อกิน
หอยก็สดเลย
อืม
เขาง้มมาไว้หลายอยู่
หอยหวาน ลุงพล น้ำมันต์เปิดเรียนมาเลย
แต่ว่ามันเยี่ยมมันเปิดยัง
ยังเนาะ
แน่เนาะ เปิดตุลาความพันตุลา ที่หกตุลา
จิตใจที่บ้าน
เอาเทน้ำใช่ไหมพ่อ
ที่ใส่ประจันเป็นอะไร
อย่างละไรยังมืออื่นจะซื้อไหม
ลุงทอน
แซ่บปะ
อืม
อันไหนแซ่บ
มาใหม่ หวานหวานนะหวานหวาน
น้ำใหม่นี่
ได้เลย
หวาน การลูกออก
น้ำใหญ่มา มาแต่ไหน มาตัวเรื่องเดียว นั่นไหน เรื่องอยู่หัว
ลืมโทรไป ลืมโทรไปจองเนาะ โทรไปสั่งปูน
ตายาง
วันไหนกู
ไว
เดี๋ยวข้าวคุณ ของลุงพันธุ์
คืออะไร
โอเคครับพี่เอาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ